สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูคะน้าหมูกรอบนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย ก็จะมีหมูกรอบนะคะ มีคะน้า หั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เต้าเจี้ยว น้ำตาล กระเทียมสับ พริกซอย แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงพอนะคะ ทีก็ตามด้วยกระเทียมกับพริกค่ะ ผัดจนได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่คะน้าของเราลงไปค่ะ ตามด้วยหมูกรอบนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำต้ม 3 ช้อน น้ำมันหอย 2 ช้อน เต้าเจี้ยวช้อนเดียว ก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยพอนะคะ นี่ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะคะน้าหมูกรอบของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
กินข้าวสวยร้อนๆนะครับ เราชิมหมูกรอบกันก่อน ไม่กรอบแล้วเอาทั้งคู่ดีกว่า อร่อย เยี่ยม <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากใครยังไม่กด subscribe นะครับกดได้ตรงนี้ นะครับแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บายเย่กิ๊ว